จ้าสวัสดีค่ะน้องใจบุญ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
จ้าสวัสดี
สวัสดี
ค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
โอ้ยอันแม่ครู่กะได้อันมาอันสอบถามมาน้องใจบุญนี่ฝันไปเนาะ
อ๋อฝันอยู่ดิค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่อ่าที่บอกตั้งแต่ต้นเนาะหนูฝันสองเทีย
จ้ะ จ้า
อ่าอ่า คืนแรกนี่ที่ที่เดินทางไปเผาศพอ่าของไอายอ่า บุญพารวยนะคะหนูหนูก็ได้ไปอ่าเศร้าหมองนอน
จ้า
ฝันบัดนี้ฝันว่าอ่าเป็นคือเพิ่นนี่ล่ะมันเขียนใส่กระดาษ มันมีเลขหนึ่งเลขเจ็ดเลขเก้ามาเดให้ว่าซั่นหนูก็เลยไปจับเอาแต่เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังเด้พอมาเดกระดาษนั้นให้แล้วก็ย่างงบงบงบหนีไปหนูก็เลยว่าเอ้า มันเป็นอ้ายเพิ่นตัวนี่จะเป็นหยังเพิ่นคือบ่เว้านำซั่นเด้
จ้า
ค่ะ บาดนี้เว้าเรื่องอีกอ่าฝันฝันที่สองอีกเมื่อคืนนี่หนูหนูหนูฝันฝันว่าเลขน่ะออกอ่าศูนย์ห้าเก้าบน
จ้า
ล่างน่ะออกหกสองว่าซั่นบัดนี้พากันโซความฝันว่าพากันถือกหลายบ่ถือกหลายอยู่บัดนี้แม่ครูเลยเว้าว่าอยู่ในความฝันหนูเนาะขึ้นมาฝันว่าแม่ครูได้หลายก็หมู่ว่าซั่น
ค่ะ อ่า
ค่ะ
ค่ะ
กะ ล่องล่องเอาล่องตีเบิ่งเนาะค่ะอันเนี้ยคือคือความฝันเนาะ
ความฝันเนาะค่ะก็
ค่ะ
คือเอ่อน้องใจบุญฝันอันแรกนี่คือได้ไปงานศพอยู่ภาคใต้เนาะค่ะแล้วที่นี่ก็ฝันเห็นผู้ตายแม่นบ่คะ
ค่ะ ค่ะผู้ตาย
ค่ะ
ผู้ตายมาเขียนเลขให้อ่ามีหนึ่งมีเจ็ดมีเก้า
เออ อ๋อผู้คือฝันเห็นผู้ตายนี่เพิ่นเพิ่นให้
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดเก้าบ่ค่ะเพิ่นอ๋อ
ค่ะเพิ่นเขียนเขียนเขียนใส่เป็นปีกระดาษแล้วมาเดให้นะหนูเลยเอ้า
อันในความฝันนั่นเพิ่นเพิ่นว่าจังใดค่ะ
เพิ่นบ่วางเลยได้
บ่วางได้ยื่นให้เลยบ่ค่ะ
ค่ะยื่นให้แล้วเราก็ย่างหันหลังกลับไป้
โอ
หนูเลยว่าเอ้า หรืออีหยังคือเพิ่นมาให้โชคบ่แต่ได้เห็นเฮาลงไปบัดนี้หลังจากอ่าที่ที่เดินทางกลับมาเนาะก็ใช้เวลาเป็นอาทิตย์พุ่นเด้ค่ะว่ามันไกลเนาะต้องว่าเป็นไปกลับก็
โอ้ ค่ะ แม่นแม่นแม่น
สองพัน โลพุ่นน่ะ
แม่นเนาะก็เมื่อยเนาะขับรถผู้เดียวเนาะ
ค่ะ แม่นบาดนี้ไปไปเฮ็ดคลิปไปเฮ็ดคลิปมาแล้วก็เลยกลับมานอนฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
จ้ะ
ไปเฮ็ดคลิปได้ได้ได้มื้อมื้อวานนี่เนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ บัดนี้กลับมานอนฝันว่าเมื่อคืนนี่เลขเลขออกแล้วเด้อว่าซั่นเจ้าของก็นั่งนุ่นเลขคือจังเฮานั่งนุ่นเลขกันอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
ฝันว่าอ่าเลขน่ะมันออกแล้วศูนย์ห้าเก้าบนแต่ว่าแปลกดิเลขบนเป็นหยังคือออกก่อนพอเลขบนออกปุ๊บเลขล่างมาออกเป็นหกสอง
ลัง โอ้
ค่ะ
ในความฝันนั่นคือเลขบนออกก่อนเลขล่าง
ค่ะแม่น้
โอ
แต่ถาความตะกอนเนาะที่ว่าใจบุญฝันว่าเลขออกหนึ่งเก้าก็ออกอีหลีได้แม่
ค่ะนู่นฝัน
เออ
อืม
ว่าหนึ่งเก้าล่างตามันไปเป็นบนมันว่าค่ะที่มันออกเป็นเอียง
มันไปบน
ออกหนึ่ง
หนึ่งอ่าเก้าหนึ่งเก้าเนาะ
เออเก้าหนึ่ง
เออ
ค่ะแต่ว่าเสี่ยงเลขตัวใดเมื่อคืนนี่เสี่ยงเลขศูนย์ห้าเก้าแล้วก็ห้าสองแล้วก็มาฝันนี่ล่ะว่ามันออกอ่าศูนย์ห้าเก้าบนแต่ว่าเป็นหกสองล่างบ
เก้าตอน
โอ่
แม่น้ห้าสอง
บ่แม่นห้าสอง
ค่ะ
ไม่มาเว้าให้แม่ครู่มักเถอะเนาะบัดนี้
หนูก็เลยดีใจว่าเอ้า ค่ะ อ่าเลขหกสองนี่มันเป็นเลขลูกชายอ่ะจับให้ตัวนี่หนูก็เลยวางสิว้ายหนูได้ทั้งบนทั้งล่างว่าซั่น
แม่นแม่นแม่นเนาะมื้อมื้อเฮาไปเฮ็ดคลิปเอ่อ
มื้อที่ น้องภูมิ
น้องภูมิค่ะ
น้องภูมิเนาะ คือน้องใจบุญเพิ่นจับได้สองหกเนาะ
ที่แรกเป็นเลข
แม่น
เออ
หกมันบ่ค่ะเนาะเลขหก
จ้ะบัดนี้มาได้หกแล้วก็มาจับเป็นสอง
ค่ะเลขสอง
เนาะอืม
อืม ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะอันนี้
ค่ะ
อืมความฝัน
ก็ความฝันกับมาตีเห็น เอฟ ซี บอกว่าใจบุญฝันยั่งฝันยั่งเนาะค่ะ
แม่นเพราะว่าที่ได้มาเฮ็ดนี่ก็คือว่าหลายๆคนได้โทรมาสอบถามในหลายๆช่องเนาะค่ะว่าจะเป็นช่อง แม่ครู่เองช่องพิมพ์ผ้ารวยเองเนาะค่ะกับ
ค่ะ
ค่ะ
ใจบุญผ้ารวยจังซี่เนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ในในทีมงานเนี่ย
ในทีมงานนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่า น้องใจบุญฝันไปจัง
อือฮึ
ค่ะแม่น
ซี่เนาะค่ะเพราะ
ค่ะ
กันเลย
ว่า ความฝันของน้องใจบุญน่ะสามารถไปขึ้นไปลงได้ว่าซั่นเขาว่าเนาะที่
อ่า
ค่ะ
ที่เอ่อได้ได้เอาไปตีเป็นตัวเลขตัวเลขแล้วก็เอามาลดแต้มเพิ่มแต้มจังซี่แหมค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ลองเบิ่งที่แรกว่าสิสิบ่อัดคลิปหรอกเด้
อืม
เอฟ ซี เรียกร้องมาหลายคอมเมนต์มาหลายฝันไปฝัน
แมนแมน
แม่น
ไปแล้วก็
ค่ะ
บอกว่าเลขพญานาคตามให้คือเก่าได้แอดแม่นแม่นบ่เข้ากะตามคือเก่าว่าซั่น
เออเว้าแล้วเนาะเว้าแล้ว
ค่ะ
เลขพญานาคเพิ่นฝันไป
กับ
อืม
อ่าหนูหนูโทรไปถามเพิ่น ตั้งแต่ตองวดแล้วเด้
ค่ะ
เพิ่นก็ฝันว่าอ่าผู้ชายสองคนมาไล่ยิงเพิ่น นำไล่ยิงเพิ่นก็แล่นว่าซั่นนำไล่ยิงถือปืนน่ะไล่ยิงไล่ยิงหนูก็เลยถามว่าอ้ายตีเป็นเลขใดอ้ายอ้ายยังบ่มั่นใจเอาประมาณน่ะก่อนเลขออกจักสองมื้อซะบ่อยากให้
อืมเพิ่น
เอฟซี แบบว่าเสียเงินหลายหยังซี้แหมค่ะเพราะว่าก็สองงวดแล้วเนาะเพิ่นก็
เสียเงินเอาจ้ะ
บัดนี้มื้อเช้านี่ทักไปถามอีกล่าสุดว่าอ้ายฝันได้ไปน่ะหรือว่าได้เลขไปปู่พญานาคมาบอกบ่อะไรว่าจั่งซี้ฝันถึงไรยิ่งอีกแล้วแล้วว่าก็เลยถามว่าเราเลขละอ้ายเอาเอามาพอเป็นแนวทางก่อนนะอย่าพึ่งเถาะว่าซั่นแล้วว่าให้ให้ เอฟ ซี ตีตีซอยนำแน
ตีเอา
ตีซอยเนาะ
ว่าว่ามันเป็นเลขอีหยัง
คือคือเอ่อ ผู้ผู้ที่ฝันเลขพญานาคนี่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
งวดที่แล้วเพิ่นก็ฝันแม่นอยู่เด้ถ้า
ค่ะ
เอฟ ซี จำความฝันที่เอ่อน้องใจบุญ มาเล่าความฝันให้ฟังเนาะคือหมายถึงว่าเพิ่นฝันว่า
ขึ้นขึ้นแรกเนาะ
เอ่อมี มีมีคนไปเฮ็ดบุญอยู่วัดดงหน้า
ดงหน้าเพิ่
ดำนาเพิ่น
เพิ่น
นแล้วก็
จ้า
หลายๆเนาะค่ะ
ค่ะแล้วก็พระเต็มวัดเนาะที่เพิ่นว่า
เออแล้วก็มีพระเต็มวัดซึ่งดงหน้าเพิ่นเขาสามตู่แตกเลยเนาะ
แตกค่ะศูนย์
แม่นค่ะ
ค่ะแล้วฝันแม่นอยู่เด้
หนึ่งสอง ค่ะแต่ว่านี่แหละเราก็เลยบอกว่าเออตัวเลขนี่ก็เอาให้มัน
ค่ะ คือคืองวดที่แล้วนี่เพิ่นซื้อออกมาหมายถึงว่าเพิ่นบ่ให้ตัวเลขแต่เพิ่นให้ไปเอา
ค่ะ
ไปเอาอยู่
อยู่ดงนะเพิ่นซึ่งผู้ซื้อว่าแซมนี่เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิไปเอา
อื ม ค่ะ
บังเอิญมื้อนั้นเพิ่นติดธุระเลยบ่ได้เข้า
ติดธุระคนมาหาหลายว่าซั่นแล้วว่าอู้คือจังนี่ล่ะเพิ่นเลยว่านี่บ่บุญวาสนาเพิ่นว่าเข้าไปบ่ฮอดเพิ่นที่จริงถ้าแม่นเข้าเราก็อาจจะเอาเลขตัวเลขตัวนั้นมาเว้าให้นำจ้ะ
อืม เออก็เลยบ่ทัน เออ ได้ตรงๆเออ
เราก็อาจสิถูกนำจังซี่นะ
เพราะว่าถือว่าเราฝันแม่นเด้
แม่หนูก็ว่าอยู่
อ่าฝันแม่นแล้วคือบ่มีตัวเลข เพิ่นว่าเพิ่นสิไปเอาของดงหน้าเพิ่นนั่นล่ะเพราะว่าเพิ่นได้ฝันจังสั่นแล้วเนาะแต่ว่ามางวดนี้คือเพิ่นฝันเห็นผู้ชายสองคนไล่
ค่ะ ค่ะ ไล่ยิงเพิ่นค่ะ
ไล่ยิง โอ้
ไล่ยิงแล้วแล้วเพิ่นก็แล่นว่าซั่นเพิ่นก็เลยว่าคันซั่นกะให้ให้ เอฟ ซี น่ะซอยตีแน่มันเป็นอีหยังคือจังตอนนั้นที่เพิ่นฝันอ่าอีหยังอ่ากำนมน่ะแม่นบ่คะแม่จำได้บ่กำกะเก้านมกะศูนย์น่ะเฮาก็พามี
อืม ค่ะ เพิ่นแหละเนาะ
มีมีอยู่ค่ะ แต่เพิ่นบอกว่าให้
แต่เพิ่นนั่นท่านได้อยากปล่อยเนาะ
ค่ะเพิ่นว่าประมาณก่อนเลขออกสองมื้อเพิ่นว่าให้มันอ่า
จ้า อืม ถ้าสั่น
มั่นใจก่อน
เอฟ ซี ก็ค่อยติดตามไว้เนาะค่ะทางช่องกับทางทีมงาน
ค่อยติดตามต่อไปอีก
ค่ะ
ก็สิได้นำเสนอของเพิ่นอีก
ค่ะแล้วก็วิ
แม่ครู่ถือว่าของเพิ่นบ่พลาดเด้เพราะว่า
แม่น
อืม
เพิ่นฝันแม่นและเพิ่นก็บอกอยู่ว่าในในคลิปเฮาเพชรเนาะเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นฝันเห็นคนอยู่ในดงหน้าเพิ่นน่ะหลายวัดดงหน้าเพิ่นหลายแล้วก็
ค่ะ ค่ะล้นล้นวัดเลยว่าซั่น
ล้นวัดเลยแล้วก็มีพระหลายองค์เต็มวัดเลยเนาะค่ะก็ซึ่งดงหน้าเพิ่นเข้าสามตัวตรงๆเนาะค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ละงวดนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันละละแต่ว่าขอเวลาก่อนเพื่อจะบ่ให้ เอฟซี
ค่ะกะ
น่ะ ได้ลงทุนหลายแม่นบ่คะ
ค่ะกะกะให้เอฟ ซี อ่ะวิเคราะห์ตีซอยกันแน่
ติช่วยกัน
ตีช่วย
ว่าเป็น
ซะก่อน
กันค่ะ
ตัวใดได้ค่ะว่าแลกแลกแลกอ่า
เออ
แต่ความคิดเห็นค่ะ
ที่เห็นกันนะนะคะแม่นกะตีซอยบางบาง
เออ
อืม
ที เอฟ ซี กะอาจจะตีมาตรงกันกับเลขที่เพิ่นมักอยู่ในใจแล้วก็ได้ดิ
แมน อ่า
เออ
เนาะค่ะแม่นบ่
น้องใจบุญได้ได้เอ่อเขียนตัวเลขของเอ่อตัวของ
อ่ากะ
เขียนเขียนอยู่ค่ะอันเลขเลขที่เจ้าของ
ขึ้น
อ่า
ฝันที่เจ้าของมักนะเนาะค่ะ
อ๋อนี่ค่ะเช่
โชว์ให้เอฟซี เบิ่งเนาะ
ค่ะ
โชว์เนาะค่ะ
ค่ะเนาะ
นี่นี่คือเป็นความฝันนะคะแล้วก็เลขที่ที่มักค่ะ
ค่ะ อ๋อส่วนตัวแล้วน้องใจบุญมักตัวใดหลายจ๊ะ
หนูบอกเลยนี่หนูมักศูนย์ห้าเก้าแล้วก็หกสองหนูติ
หกสองอ๋อ
ค่ะจัดแบบหนักๆสองคูณนี่แหละ
แม่นบ่
มัก
ค่ะ
คะ
มักสุดๆเลยแม่นบ่ค่ะ
สูตรสูตรอีสูตรเพราะว่าคันได้ฝันเรา
อืม
มันก็บ่บ่ค่อยพลาดแหมเมื่อกี้นี่มันแบบว่างวดเมื่อกี้นี่หนูหนูฝันหลายอย่าง <laughs> งวดนี้ฝันแค่สองคืนหนึ่ง
แปดห้าแล้วก็หนึ่งเจ็ดเก้านี่คือคืออันใดคะ
อ๋ออ่าหนึ่งเจ็ดเก้าที่อ่า
เจ็ดเก้าก็คือ ผู้ตาย
ญาติเพิ่นมาเขียนให้
อ๋อหมายถึงว่าญาติที่
อ่า
ไปงานศพเพิ่นอยู่ภาค
ค่ะ
ค่ะ
ใต้เนาะเพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
เขียนให้อ๋อละห้าแปดนี่แปดห้านี่
ค่ะ แล้ว แปดหานี่มันเป็นงวดเมื่อกี้นี่ฝันว่าได้จับปลาหลายหนูก็เลยเอ่อยามันออกมัน
อย่ามัน
เลยเอามาน
หนูก็เลยมาก
มัน
ำอ่า
น้ำค่ะ
อ๋อ
เอามาตามตาม
งวดนี้ก็เลยเอาเอา
ค่ะ
อีก
ค่ะค่ะ เอฟ ซีมากะกะจัดเลยเลยค่ะแต่ว่าเลขที่จริงหนูก็
เออ จะจัดเนาะ
ที่
มากนี่แหละหนูเลยวิ่นเอา
มาคักๆก็คือที่ว่าฝันที่
อืม
ค่ะ
ว่าเลขออกบ่ค่ะ
แมน
ค่ะแต่ว่าแต่ว่าหนึ่งเจ็ดเก้าก็สวยอยู่เนาะค่ะ
สวยอยู่
ค่ะ
หน่วยสวย
แต่ว่าฝันอ่าอันเตียงเตียงเลขเตียงฝันมันจะเป็นศูนย์ห้าเก้าแล้วก็หาสองมันมันไม่ได้เป็นหกสอง
อ่าฮะ
หนูเอาตามความฝันนะคะเอาเอามาเอาอย่างที่เลย
อ๋อ ขึ้นแต้มหนึ่งเนาะค่ะจากสองหาเนาะมาเป็นหกสองก็ขึ้นแต้มหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะแม่นเติ้งเข้ามาตรงกันกับอ่ารูปเจ้าของหยิบให้น้ำมันสินะคะก็เลยมาก
อ่า
เออ
หลาย
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะเอ่อของของน้องใจบุญเนาะค่ะก็คือคือเฮาจะล่อเลขของอ่าพญานาคก่อนเนาะค่ะแล้วเฮา
พญานาคนำ
ค่ะ
ก็จะมาว่า เพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็ได้ตัวโลตัวเลขแล้วล่ะเพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
ว่ายังบ่ทันได้มั่นใจเด้อน้องใจบุญก็รอก่อนเดี๋ยว
ค่ะ
อีกจักสองมื้อใกล้เลขออกแล้วสิมาบอกค่ะ
เดี๋ยวจะมาบอกค่ะเดี๋ยวหนู
ค่ะ
สิได้มาบอก
จะมาบอกให้ฟังเนาะ
เอ่อ เอฟ ซี ที่ติดตามเอ่อ ตัวเลขของพญานาคอยู่เนาะค่ะที่ได้คอมเมนต์หรือว่าโทรมาสอบถามก็รอจักนิดนึงเนาะค่ะเนาะก็ทางช่องทางทีมงานก็สีนำเสนออีกเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จะนำเสนอมาให้ เอฟ ซี ผู้ที่อยากได้เลขของพญานาคแล้วก็
ค่ะ
เลขฝันของน้องใจบุญเนาะค่ะ
ค่ะ